สวัสดีพี่น้อง มาพ้อกันคือเก่า ฝนตกอีกแล้ว บ่ได้กรีดยางอีกดอก เซาไปสองมื้อ มาเริ่มตกอีกแล้ว ยางก็กำลังขึ้น ฝนก็เริ่มมาตกอีกแล้ว พี่น้องเอ้ย คนกรีดยางก็เป็นจั่งซี้แหละ ฝนตกมาก็เฮ็ดงานบ่ได้ ลำบากลำบาก ถ่ายบรรยากาศฝนตกให้เบิ่ง มาจักคราวบ่ได้ลงคลิปสองมื้อ บ่ได้ลงคลิปสองมื้อ เฮ็ดงานก็เพราะว่าบ่ได้ลงคลิปก็เพราะว่ากรีดยางนี่ล่ะ ฝนมันบ่ตกก็เลยได้กรีดยาง ก็เลยบ่ได้ลงคลิป มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดแล้ว ตอนนี้เวลา เวลาสองทุ่มครึ่งฝนตก แล้วมันสิได้กรีด บ่ได้กรีดดอกพี่น้อง โอ้ย ผู้ติดตามก็บ่มีนำหมู่พี่น้องจ๋า ผู้ใดผ่านเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ช่วยติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ พอได้ผ่านกฎเพิ่นไวไวแหน่ ก็อยากมีรายได้คือคือหมู่เพิ่นน่ะเนาะ โทรศัพท์กลับกล้องบ่ได้พี่น้อง นี่ล่ะอยู่สวนยางก็บรรยากาศจั่งซี้ล่ะ ก็สิรกรกแหน่จักหน่อย ยามคืน
เต็มเลย
ฝนตกอึ่งออกมาเล่นน้ำเลย ก็บ่ได้ว่ามาถ่ายโดนเดะพี่น้อง ถ่ายแค่ให้เบิ่งจักคราวนี่ล่ะ บ่ได้มาโดน บ่ได้มาถ่ายโดน ฝนก็ตก ถ่ายบรรยากาศยามฝนตกให้เบิ่ง บรรยากาศมืด สวนยางเนาะ เบิ่งแหน่ ทางพู้น เห็นบ่ เห็นอิหยังบ่ มืดไปหมด มื้อนั้นจักคนบ้าคนดีพี่น้อง สิเว้าสู่ฟัง ตีสองแหม จักพากันแล่นมาแต่ไส มาคนเดียวดอก มาทางพี้แหละ ขนาดเปิดไฟดวงนี้ไว้ยังยังยังมาทางเรือนคน คนอยู่ หมาเห่าติบัดทีนี้ โอ้ย แล่นพู้นออกไปทางพู้น หมาเห่ามันย้านหมากัดมันก็เลย ก็เลยออกไปแล่นออกไป ลุกออกมาเบิ่งอยู่ตีสองมื้อนั้น ลุกออกมาเบิ่ง แต่บ่เห็นอิหยัง ก็บ่กล้าส่องไฟนำย้าน บัดทีนี้ยามเช้าไปเบิ่ง มื้อนั้นฝนบ่ได้ตกเนาะ ฝนมันตกแต่ยามวัน ยามคืนมันบ่ได้ตก แต่ก็บ่ได้กรีดยางต้นมันยังเปียกอยู่ ยามเช้า ลุกไปเบิ่งรอย เห็นแต่รอยตีนแหมพี่น้อง ที่ถ่ายลงคลิปก่อนก่อนให้เบิ่งนั่นล่ะ ก็มาเว้าสู่ฟังอีกแล้วเนาะ ยังว่า เอ้า ผู้ใดผีบ้าบ่ รึหนีอิหยังมา บ่ได้ บ่ได้ รอยบ่ได้ย่างเดะ รอยแล่นเลยเดะ ก้าวยาวจนว่า อุ๊ย ไฟดับพี่น้อง ไฟดับ ไฟดับแล้ว เบิ่งแหน่ จบคลิปไว้เพียงนี้ล่ะพี่น้อง บ่เห็นหุ่ง